ระยะมัน เอา ห้องพุทโธมัน อยู่กับลมนะครับ แล้วมันนั่น วิ่งขึ้นมาตรงนี้
อันตัวนี้นึบๆเป็นแล้วแม่นบ่
ครับคือจังชาร์จแบตนะครับเราต้องอยู่หม้องใดครับ
อยู่พี่มันจะง่าย
อยู่นี่เลย
เวลาเฮาส่งชั้น1 2 3มันจะง่ายแต่เฮาเฮ็ดเป็นแล้วถนัดแล้ว
บ่ต้องอยู่กับลมครับมาอยู่นี่เลย
เดี๋ยวที่แรกที่มีลมกับมีอยู่นี่หมายถึงว่าชั้นหนึ่ง เฮาคิดถึงลมปุ๊บ ความรู้สึกลมเข้าออกกับตัวนี้สิคู่กัน จนกว่าว่าสิชิน ยืนเฮาก็ฮู้ นั่งเฮาก็ฮู้เดินไปเฮาก็ฮู้ แม้กระทั่งขับรถอยู่มันก็เป็น ยืนเดินนั่งนอนคือต้องเป็นเบิดทุกท่า
แต่ว่ามันก็มักส่ายออกไปครับ
เป็นธรรมดาแต่เห็นมันอยู่นิ่งปั๊บโลดบ่ คนเขาก็ต้องฝึกก่อนเลย แต่ก็ฝึกจนชินแล้วมันจังสิ เรียกมันหรือนึกถึงเมื่อความรู้สึกนิ่งบ่ได้มันก็กลับมาเอง
แต่ว่ายามมันเฮ็ดลมมันก็มาเลยเด้ครับ ผมก็ เคยนั่งสมาธิอยู่ผมก็บ่ถูกจริตมาฟังหลวงพ่อผมก็ ถูกจริตเจ้าของพอดีครับ
มันขึ้นแม่นบ่ มันเป็นแล้วตัวนั้น
มันถูกจริต
แค่เฮาเหลือบตาเบิ่งปลายจมูกเฮา หายใจเข้าทีเดียวมันก็เป็นละ
แม่นครับ
แต่ตอนนี้เป็นบ่นี่
คันนั้น วืบก็แมบๆน้อยๆอยู่ครับ
เวลาคุยกันนี่ ว่านี่ถ้าตัวนี้ขึ้นได้ นี่ การที่เฮาคุยกันนี่ มันสิเป็นคือวิตก หมายถึงว่าเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้มีความคิดอยู่ แต่ว่า ปีติให้มีได้เลยเอิ้นว่า คุยอยู่ในชั้นหนึ่งเหมือนเดิม
อันนี้มันเหมือนแบบเริ่มต้นบ่ครับ
เริ่มต้น ไปถ้าเฮาอยู่คนเดียวเฮาย่างไปเฉยๆมันก็ขึ้นมาเองปั๊บ มันก็เป็นชั้นสองชั้นสองบ่มีความคิดบ่มีความคุยเด้ คือบ่มีการคิดบ่มีการคุยเฮาย่างไปคนเดียวนี่ล่ะคือเพิ่นเดินจงกรมนี่มันจะเดินอยู่กับความรู้สึกนี่ นึบนึบนึบไปเลย
ถ้ามันส่ายออกไปครับ
คิดมันคิด ถ้าตัวนี้หายนี่แสดงว่าคิดไปถึง คนนั้นคนนี้แล้วเห็นบ่ล่ะ นี่เอิ้นว่ามันส่ายไปมันสอดแทรกไปมันส่งจิตออกนอก คำว่าส่งจิตออกนอกคือเอาคิดถึงผู้อื่นนั่นแหละ
เราต้องเฮ็ดจั่งใด
กลับมาใหม่ กลับขึ้นมาลมใหม่ปั๊บ แล้วก็ เวลาเฮาย่างไปย่างมา ตัวนี้หายปุ๊บแสดงว่าเฮาบ่อยู่ในตัวเอง กายเวทนาจิตจิตเวทนากายหมายถึงว่าเฮาบ่รู้สึกโต ง่ายๆว่าเฮาบ่รู้สึกโต ถ้าเฮามีความรู้สึกอยู่นี่เฮาสิรู้สึกตัวตลอด เรียกว่าจิตบ่ส่งออกนอก บ่ไปคิดถึงผู้นั้นผู้นี้
มันจะรู้สึกอยู่ตลอดเลยมั้งครับ
มันสิน่วงๆอยู่ตลอดถ้าฝึกไปแล้วแม่นคุยกันก็น่วงๆอยู่ตลอด บัดนี้ความรู้สึกเฮาสิบ่ออกไปพอใจกับบ่พอใจกับคนอื่น พอเข้าใจบ่ ถ้าความรู้สึกนี่หายหมายถึงอุเบกขาหายไปหรอกไปอยู่นำผู้อื่นแล้ว ก็ถึงไปคิดถึง บ้านคิดถึงหมู่ เห็นบ่ล่ะ
เขาแบบ
บัดนี้ดึงกลับมาใหม่
เฮ็ดอยู่นี่บ่ต้องคิดว่ามันสิเป็น สมองแตกอิหยังเลยบ่
บ่ต้องไปคิดอิหยังมันน่วงๆอยู่หั่นแหละ
วืบวืบ
จนบางทีมันก็เย็นเข้าไปในกลางกระดานหน้าผาก
ของผมมันเป็นแบบว่า เหมือนชาร์จแบตเตอรี่ครับวืบวืบวืบ
มันเป็นบุบๆเข้าก็มี บางคนก็ว่าเป็นต้นๆเป็นคือยืดออก
ใช่ไหม
<laughs> บางคนก็ว่าเป็นตึงๆหัดๆเข้า
มันมักส่ายออกไปนะ
ทรายนั่นคือคิด
ครับ
บ่สังเกตบ่
ความคิด
แม่นความคิดไปตัวนี้ออกโลด บ่อยู่ในตัวเอง
แล้วเราก็จับมาใหม่
กลับมาโดยลม ลมปั๊บตัวนี้ขึ้นใหม่ปั๊บ อยู่จนกว่าว่าแม้กระทั่งคุยกัน ความรู้สึกนี่อยู่ได้ ความรู้สึกนี่อยู่ได้เพราะว่าเฮาอยู่ในเหตุการณ์ปัจจุบัน บางที่เฮาคุยเฮาคิดจินตนาการไปคำคุยเด้ พอคิดออกว่า เวลาเฮาคุยกันเรื่องนั้นเฮาสิไปคิดเรื่องเก่าๆภาพเก่าๆมาคุย ได้บ่ปะ ตัวนี้สิหายเด้ แต่ว่า ถ้าฝึกชำนาญดีแล้วมันคุยมันคิดถึงแต่ความรู้สึกบ่ออกนั่นแหละอยู่ในกายได้กายเวทนาจิตจิตเวทนากายเรียกว่าจิตหนึ่งรู้อยู่ ในความรู้สึกที่เป็นอยู่อันเป็นอุเบกขา ฝึกให้มันได้จุดนี้ คุย ความรู้สึกก็บ่ออกไปสร้างภพสร้างชาติความรู้สึกมันได้เป็นตัวภพชาติ แต่ว่าล่ะกายเวทนาจิตจิตเวทนากายเอิ้นสติปัฏฐานสี่ เฮาจะตั้งหลักการไปนับในกายนี่ล่ะแต่ว่าบางที่มันก็ขึ้นหัวเด้ เคยขึ้นหรือยัง
อ๋อครับผมมันส่วนมาก
มันหากันนวงๆอยู่นี่หน่อยๆนี่เนาะ ต้องฝึกซะก่อนฝึกก่อนเด้อ
ตอนแรกผมก็ฟังกันไปหลายคน
หลายองค์อยู่ว่าติ
มันบ่ถูกจริตผมมาฟังกันหลวงพ่อมัน
จับจุดบ่ได้
พอดี ผมมันเฮ็ดแล้วมันมักมาอยู่ตรงนี้ผมก็
นี่แหละ
พอดีผมมาฟังอาจารย์พอดีมันก็ถูกจริตกันพอดีตรงนี้
มันขึ้นเองเลย
ครับ มันมาด่วนนะครับแต่ว่าผมบ่รู้ว่ามัน
มันคือหยัง
จักมันสิอยู่หม้องใดนะครับ
เอาหม่องใดกันแน่จับจุดใดกันแน่
ครับ ครับ
หลวงพ่อเว้าเรื่อยๆว่าจับจุดเดียวเอาจุดนี้
เราบ่ต้องไปวิตกกังวลมันเนาะ
แม่นบ่ต้องวิตกกังวล ให้สังเกตว่าถ้าความรู้สึกนี่ออกแสดงว่าไปอยู่นำความรู้สึกผู้อื่นแล้วหมายถึงไปรู้สึกอยู่กับผู้อื่น
แม่นครับมันก็คิดส่ายไปเรื่องนั้นเรื่องนี้
เดี๋ ยวก็ สั่งเขาเดี๋ยวก็พอใจเขา ห่วงเขากังวลเขาเห็นบ่ นี่แหละให้ดึงกลับมาลมใหม่ตัวนี้ขึ้นปั๊บ ให้เฮ็ดได้จังซี่ จนกว่าว่าแม้กระทั่งว่าคุยกันกับหลวงพ่อจะให้มันขึ้นได้ อารมณ์มันเกิดบ่ได้อารมณ์มันเกิดบ่ได้ภพมันเกิดบ่ได้นั่นแหละภพดับดับแบบนี้ ดับเพราะว่าเฮาบ่ใส่อารมณ์ไปนำความคิด คนเฮาส่วนมากคิดถึงเรื่องใดมีอารมณ์กับเรื่องนั้นแหละ แม่นบ่ล่ะ
เอา หลวงพ่อครับบัดยามเฮา ใช้คำบริกรรมอิหยังก็ได้แม่นบ่ครับบ่ต้องเอาพุทโธก็ได้แม่นบ่
ใส่บริกรรมหยังก็ได้ นะมะพะทะ นะโมพุทธายะพุทโธธัมโมสังโฆหรือเอาคำใดก็แล้วแต่แต่อยู่นี่ที่แรกหลวงพ่อก็ให้ใส่บริกรรมพุทโธ แต่ถ้ามันคิดแล้วมันบ่มีคำบริกรรมเลย มันมีแต่รู้อยู่ซื่อๆคำบริกรรมหายสิบ่มี สังเกตเบิ่งเวลาเฮาย่างงอกๆไปตัวนี้ขึ้นบ่มีคำบริกรรมบ่มีความคิด บ่มีความคิดเลย แต่ว่ามันรู้อยู่คือเก่านั่นแหละมันบ่แม่นคนบ้าหรอก <laughs> เพียงแต่ว่ามันหยุดคิดได้แต่ถึงว่าให้ฝึกเอา
ยามเฮา วืบๆอยู่นี่แล้วเฮาก็บ่ต้องไป
บ่ต้องกังวลหยังบ่ต้องไปถามหาว่ามันคือหยังเป็นหยังกูเฮ็ดจังใดต่อไป
มันสิไปสเต็ปใดจั่งซี้เฮาบ่ต้องไปสนใจ
บ่ต้องเดี๋ยวมันสิเคลื่อนไปเองให้เฮาฮู้
มันไปเองมันก็สิขึ้นมาเองเลยแม่นบ่ครับ
แม่นคือว่ามันถึงบางทีแล้วเฮาฝึกไปแล้ว ที่ว่าเป็นหยังที่อยากให้ไปฝึกให้ไปดึงขึ้นมามันกลับมาเร็วๆแต่เก่าเฮาสิเอาความคิด เฮาสิเอาความคิดคุมมันมาแม่นบ่ความคิดหยุดความคิดบ่ได้เด้อ มึงก็ไปมึงคือคิดแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าวิธีมันแค่ กลับมาลบปุ๊บคุณขึ้นเองเลยบ่ได้คิด นั่นแหละ อยากให้มาฝึก เวลาเฮาคิดถึงผู้ใดก็สร้างเฮาไปห่วงผู้นั้นสร้างผู้นั้นพอใจมันบ่พอใจมัน ภพเกิดอยู่กับเขาอาศัยผู้อื่น เป็นตัวคิดถึง อาศัยเรื่องราวต่างๆสร้างเหตุว่าพอใจบ่พอใจนั่นแหละภพเกิด เราต้อง มาฝึกให้ เรียกว่าถ้าเรียกความรู้สึกตัวกลับมาได้เร็วๆซะก่อนรู้สึกตัวอยู่นี่ มันคือว่าจิตหนึ่งก็คือจุดนี้ จุดหนึ่งก็คือจุดเดียวนี่สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นตั้งตรงไหน ตั้งตรงนี้ แต่ว่าระบาด
ของเฮาอยู่หม้องนี้เฮาก็เอาหม้องนี้เลยบ่
เอามองนี้เลยอย่าไปคุ้มมันมากมองนี้
บ่ต้อง
เวลาไปมันก็ไปเอาเองดอกนา
ครับ
คือว่าเฮาเฮ็ดไปแล้วเฮาจับจุดกับเข้าใจ ความอธิบายของพ่อได้แล้ว น่วงขึ้นกลางๆกระสร้างให้รู้สึกอยู่นี่ บางทีเงียบหยาบเงียบหยาบขึ้นมาได้บัด ก็อยู่นี่ได้บ่ล่ะบ่ต้องคุ้ม แค่รู้สึกโตไหม
เพ่งบ่ครับ
บ่ได้เพ่ง
บ่ต้องเพ่งเลยบ่ครับ
อย่าเพิ่ง <laughs> เห็นว่ามันคิดไปก่อนว่ามันเป็น
บ่บัดยามมันวืบๆนี่เฮาบ่ต้องเพ่งมันบ่ครับ
บ่ต้องเพ่ง ยังไปธรรมดามันเป็นดอก
ให้มัน ปล่อยมัน
แม่นเฮาจับเอาความรู้สึกเบาๆบางๆ
อ๋อบ่ต้องไปเพ่งมันบ่ครับ
บ่ได้เพ่ง คือหลวงพ่อเว้าอยู่นี่เฮ็ดก็ได้ขึ้นมาเลยก็ได้ขึ้นก็ได้ มันชินแล้ว บ่ได้ให้เพ่งบ่ได้ให้ไปจ่อ แต่ว่าตอนแรกให้จับจุดลงไปซะก่อนเพ่งซะก่อนหมายถึงเพ่งความรู้สึกซื่อๆนะหมายถึงว่าจับความรู้สึกว่าอ๋อคืออันนี้บอกนะ
แต่ยามเฮาเบิ่งลมแล้วมันแล่นมานี่เฮาบ่ต้องเพ่งแม่นบ่ครับ
บ่มันขึ้นมาเองบ่ได้เพ่ง
แต่ เฮาก็ปล่อยมันแล่น
ปล่อยเลย
แค่รู้อยู่ตรงนี้บ่ครับ
รู้สึกโตซื่อๆย่างงอกๆไปนี่ก็บ่ได้ไปเอามาเพ่งใส่ได้มันสิเป็นเอง เราไปฝึกเอาวิธีที่ว่าเฮ็ดให้มันขึ้นได้เร็วๆซื่อๆมีบ่ ครูมาบ่
อยู่แล้วครับมาแล้วครับว่าหั้นครับ
ไปฝึกเอาวิธีว่าเฮ็ดจังไดมันสิขึ้นเร็วบอกเขาว่าเคยเป็นอยู่ แต่ว่าบ่รู้จักว่า ดึงวิธีใดหมายถึง เอาดึงสติกลับแบบใดมันจึงสิเข้ามานี่ได้ ถ้ามันเป็นแล้วมันก็ง่ายหนึ่ง ถ้ามันเป็นแล้วเขาก็แค่ว่าเอาก้มลงจักหน่อยนี่เหลือบตาเบิ่งปลายจมูกนี่ หายใจเข้าสิบ่ต้องเขามีคำบริกรรมมันก็ขึ้นตัว
แม่นครับผมบัดยามมันผมอยากมามันก็มาเลยนะครับ
แม่นนั่นแหละเฮ็ดจังซั่น
แต่ว่ามัน
คำว่าอยากมามันก็มานั่นส่วนมากนั่นน่ะ
ส่ายไปแล้วมันก็
มันสิเผลอไปคิดถึงผู้นั้นผู้นี้เด้อนี่ นั่นแหละง่ายๆไปจำเอาเทคนิคนำผู้ฝึกเขา ผู้นั้นเด้
ผมว่าสิมาปรึกษาเรื่องพระแก้วมรกต
เอาผู้นี้ไปพาไป
หลวงพ่อครับอันนั้นเหยียบมันให้ผมนะ
ยังไงอีกเนาะหลังเนาะ
ผมไปเรียนตัดผมมา ผมว่าจะอยากให้ ร้านตัดผมเพราะผมสิริมงคลนะ
ร้านตัดผม
กลับนะครับ
เอา เอาวิธีมัน ตัดผมมันก็ขึ้นกันตัวนวงนวงขึ้นมาเฮาตัดผมเพิ่มสบายใจ ภาพเขาพาไปศาลาอุณาโลม ฝึกเอาจำเอาเทคนิคมัน เอามาโลดสิ ว่าพระแก้วนั่นใด
ไปเลยบ่
ว่าสิสร้างพระแก้วให้ ปู่ผมมรณภาพ ไปโดนแล้วครับประมาณ100กว่าปี
โอ้โหลอยก็ดี
ครับมันเป็นจังหวัดวัดเลียงเทิง
วัดกัน
วัดเลียงเทิงอำเภอม่วง30ตำบลยางไสโคลมจังหวัดอุบลนี่แหละครับ ว่าผมบ่มีทรัพย์ปานนั้น นี่ลูกก็มีลูกแค่สองลูก